สวัสดีครับ
ครับ
พวกเรามาจากกลุ่มเลื่อยยนต์ครับ
พวกเรามาจากกลุ่มเลื่อยยนต์ครับ การลิดกิ่งความหมาย คือการกำจัดบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ต้นไม้ของลำต้นมีความเกลี้ยงเกลาปราศจากตำหนิปุ่มและตา ที่เกิดจากกิ่งที่เจริญออกมาจากลำต้นแบ่งได้สองวิธี Natural Cutting กับ Apical Cutting
วิธีการลิดกิ่ง หนึ่ง สังเกตระหว่างกิ่งกับลำต้น จะมีเส้นรอยต่อที่ว่าคอกิ่ง ซึ่งอยู่ถัดมาจากตาข้างนิดหน่อย สอง ให้ใช้เลื่อยคมๆตัดตามแนวคอกิ่ง ถ้ากิ่งใหญ่ให้ทำการตัดสองครั้ง โดยทำการตัดด้านล่างก่อน ให้เหลือประมาณ สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร ครั้งที่สองจึงทำการตัดตรงรอยคอกิ่งอีกครั้ง สาม หากกิ่งใหญ่เกิน สองจุดห้า นิ้ว ให้ทาแผลด้วยปูนขาว
เนื่องจากประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีอุปกรณ์ที่ใช้ในการลิดกิ่งที่มีคุณภาพมากพอนะครับ ก็ในเวลาทำงานก็ก่อให้เกิดอุปสรรคต่างๆ อย่างเช่น เครื่องมือที่หนักเกินไป หรือว่าเป็นการตัดแล้วแตกทำให้เกิดเชื้อราครับ ก็ในการพัฒนาครับจึงพัฒนาเป็นเครื่องมือให้มีคุณภาพที่มากขึ้น โดยในต่างประเทศเนี่ยมีการพัฒนาเครื่องมือที่มากพอนะครับ อย่างเช่น Delimbing Get Orchid Stroke Delimber Sheffield Delimber Grapple Processor เป็นต้น
จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับ